สวัสดีครับ วันนี้ผมอาหมิงก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสายชำนาญพิศวง 2 in 1 ซึ่งเป็น build ที่มีความสามารถในตัวเองสูง สามารถปรับเปลี่ยนแนวทางการเล่นไปมาระหว่างกันได้ ทั้งสายคาตานะและก็สายนอนหลับ ที่ท่านผู้ชมสามารถเลือกเล่นและก็สลับไปมาตามอารมณ์ของท่านได้เลยล่ะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่ารายละเอียด และก็หลักการทำงานของมันให้ฟังกันนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะรับชมนั้น มีคนเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ดูคลิปผมและกด Subscribe หากคุณรู้สึกชอบ และอยากจะดูคอนเทนต์ Elden Ring ดีๆจากผมเนี่ยรบกวนกด sub เอาไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะ สายชำนาญพิศวงที่ผมพูดเอาไว้ว่าเล่นได้ทั้งคาตานะและก็นอนหลับเนี่ยจะมีหลักการทำงานอย่างไร เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสายการเล่นชำนาญพิศวงกันก่อนนะครับ สายการเล่นชำนาญพิศวงนั้น คือสายที่มีค่า DEX หรือว่าค่าชำนาญเนี่ยเป็นหลักเลย โดยมีค่า Arcane หรือว่าค่าพลังพิศวงเป็นส่วนเสริมย่อยลงมา ในส่วนช่วยมอบค่า status effect ผิดปกติไปยังศัตรู เนื่องจากว่าค่า Arcane นั้นมีส่วนเพิ่มการเติมหลอดสถานะผิดปกติ ดังนั้นสายนี้จึงเล่นได้กับสถานะผิดปกติทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันครับ ก็คือเลือดออก นอนหลับ พิษ และก็เสื่อมสลาย ซึ่งมีเอฟเฟกต์ลดเลือดเหมือนกับพิษเลย ก็หมายความว่าสายชำนาญพิศวงจริง ๆ แล้วจะเล่นได้ทั้งหมด 3 สายในอันเดียวด้วยกัน แต่เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าใจได้ง่าย และก็ไม่ทำให้ build นี้นั้นซับซ้อน และก็ไม่น่าปวดหัวจนเกินไป ผมจึงจัดมาเป็น 2 in 1 ทั้งคาตานะและก็นอนหลับนะครับ วิธีการสลับจากสายหนึ่งไปอีกสายหนึ่งเนี่ยก็แค่ง่ายๆเลย เพียงแค่เปิดหน้า Inventory ของท่านขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนทั้งอาวุธ แล้วก็เครื่องรางไปเป็นอีกสายหนึ่ง แล้วก็ไม่จำเป็นที่ตัวท่านนั้นต้องไปจมปักกับสายการเล่นเดียวตลอดไป ดังนั้นสายชำนาญพิศวง 2 in 1 อันนี้ที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยจึงเป็นสายที่เล่นได้สนุก และก็ท่านผู้ชมนั้นก็สามารถนำไปเล่นกันได้อย่างมันๆเลยแหละครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็มาดูวิธีการอัพค่า Main Stat เพื่อปั้นสายนี้มาใช้กันเลยดีกว่าครับ การอัพค่า Main Stat สำหรับสายการเล่นชำนาญพิศวงคาตานะและก็นอนหลับ 2 in 1 เนี่ย Vigor หรือว่าเลือดอัพไว้เลย 60 เพื่อให้ตัวเรานั้นตายยากครับ หากต้องการ damage ที่มากกว่านี้เนี่ยก็ลงเลือดไว้สัก 50 แล้วก็เอาไปลงค่า DEX แทน ค่าต่อมาอย่าง Mind หรือว่า FP เนี่ยอัพขึ้นมานิดหน่อย หรือว่าไม่ต้องอัพเลยก็ได้ การอัพค่านี้ขึ้นมาก็แล้วแต่ความชอบกด skill ของตัวท่านเลยครับ Endurance หรือว่า Stamina เนี่ยอัพมา 24 นี่แหละครับคือค่าที่balance ที่สุด อาวุธที่เราใช้เนี่ยทั้งคาตานะและก็ดาบสั้นเซนตีนานั้น ไม่ได้กินหลอดเขียว หรือว่า stamina เยอะมากมายขนาดนั้น ดังนั้น 24 นี่แหละครับ ดีที่สุดแล้วเชื่อผม Strength หรือว่าแข็งแกร่ง อัพมา 18 ครับ เพราะว่าดาบคาตานะที่ได้เปรียบเรื่องระยะการโจมตีอย่างนากาคิบะ หรือว่าดาบเขี้ยวยาวเนี่ยเรียกร้อง Strength ทั้งหมด 18 ด้วยกันในการถือ แถมค่า Strength ประมาณนี้เนี่ยก็ทำให้เราถืออาวุธทุกอย่างในสายนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยล่ะ ต่อมาค่า DEX หรือว่าค่าชำนาญคือค่าหลัก และก็หัวใจสำคัญของ build นี้เลยก็ว่าได้ อัพมาไว้ 60 นี่แหละครับ ให้เราได้ damage จาก Weapon Scaling ของทั้งคาตานะ และก็ดาบสั้นเซนตีนาทำให้ทั้ง 2 ตัวนี้ตีได้แรงขึ้นเลยล่ะ ค่าต่อมาอย่างค่า INT เนี่ยอัพมาไว้ที่ 14 พอครับ ตามที่ดาบเซนตีนาเรียกร้อง หรือว่ามีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ ไม่ต้องอัพเลย แต่ว่าตัวท่านนั้นจำเป็นต้องสวมแหวน Stargazer Heirloom เพื่อให้ INT นั้นถึงพอที่จะถือดาบเซนตีนาได้ ไม่ต้องกังวลว่าดาบเซนตีนาจะทำ damage เวทได้เบานะครับ damage กายภาพที่ได้จากค่า DEX และก็การเติมหลอดนอนหลับจากค่า Arcane 30 ของเราเนี่ยจะช่วยมากลบจุดอ่อน ในส่วนที่ไม่สามารถทำ damage เวทได้ดั่งใจในสายการเล่นนี้ครับ ส่วนค่า Faith หรือว่าค่าศรัทธาเนี่ยหากว่าเลเวลของท่านนั้นเหลือ สามารถเอามาลงนี้ได้ 30 เพื่อเอา buff จากมนตา Golden Wool แล้วก็ Black Flame Protection มาใช้งานนะครับ อีกแล้วคลิปก่อนๆผมก็พูดอย่างนี้แหละครับว่า Black Flame Protection คู่กับ Golden Wool ใช่แล้วล่ะครับ ก็เพราะว่า buff ทั้ง 2 ตัวนี้คือ buff ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ผมจะแนะนำตลอดไปเลยครับ มาต่อกันที่ค่าล้าง Faith หรือว่าค่า Arcane เนี่ย ค่านี้เป็นเพียงค่ารองที่จะมาเสริมในการเติมหลอด status effect ผิดปกติ ทั้งเลือดออกจากคาตานะ และก็ status นอนหลับจากดาบเซนตีนาทำให้พวกมันเนี่ยเติมหลอดไปยังศัตรูได้ไวขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับ ค่านี้เป็นเพียงค่ารอง และก็ไม่ได้สำคัญเท่าค่า DEX จึงอัพมาเพียงแค่ 30 ก็พอไหนๆแล้วก็จะเล่นคู่กับสถานะผิดปกติทั้ง 2 ตัวแล้วใช่ไหมล่ะ อัพ Arcane มา 30 เพื่อจะช่วย boost การเติมหลอดเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายเลยล่ะ ในส่วนของการแนะนำการอัพค่า Main Stat ของสาย 2 in 1 นั้นก็จบไปแล้ว มาดูกันที่อุปกรณ์ที่ต้องใช้ เครื่องราง จอกศักดิ์สิทธิ์ และวิธีการฟาร์มของบางชิ้นที่ต้องใช้เป็นวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับ อุปกรณ์ของทั้งคาตานะและก็นอนหลับในส่วนของอาวุธเนี่ยสายคาตานะในค่า Main Stat ที่เราสามารถโยกไปเล่นนอนหลับได้นั้น จะเล่นคาตานะได้ทั้งหมดดังนี้ครับยูจิกาตานะ นากาคิบะ Serpent Bone Blade River of Blood Dragon Scale Blade และก็ Hand of malenia เลือกเล่นได้ตามความชอบ และก็ความถนัดของตัวท่านเลยนะครับ จะถือเล่มเดียว 2 เล่ม หรือว่า 3 เล่มก็ยังได้ จะติดมือซ้ายเป็นวากิซาชิ เพื่อทำให้ท่วงท่าการโจมตี 2 มือ หรือว่า Power Stance ของเรานั้นไวขึ้นก็ทำได้เช่นกัน ในส่วนอาวุธของสายหลับนั้นมีอยู่แค่ 2 ตัวด้วยกันก็คือ Sword of Sentina 1 เล่มหรือ 2 เล่ม และก็หน้าไม้อัจฉริยะ Power Crossbow หน้าไม้ที่จะยิงออกทีละ 3 นัด ซึ่งจะเอาไว้เติมหลอดนอนหลับใส่ศัตรูได้อย่างไวเลยล่ะครับ ส่วนของเครื่องรางที่เราจะสวมเวลา switch mode ไปถือคาตานะเนี่ยแนะนำอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันก็คือ Shard of Alexander ที่จะช่วยทำให้ skill แรงขึ้น Lord of Blood Exaltation ที่จะทำให้เวลาศัตรูเลือดออกเนี่ยตัวเรานั้นจะตีแรงขึ้น 20%เป็นเวลา 20 วินาที Rotten Winged Insignia แล้วก็ Millicent Prosthesis เพื่อจะเพิ่มค่า DEX มา 5 และ 2 เครื่องรางนี้ยัง stack กันอีกต่างหาก มีผลทำให้เวลาเราโจมตีต่อเนื่อง เพื่อที่จะเหลาศัตรูเนี่ยจะตีแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ทางด้านเครื่องรางของสายนอนหลับนั้น ผมจะแนะนำ Stargazer Heirloom หากว่า INT ของตัวท่านนั้นไม่พอที่จะถือดาบเซนตีนาส่วนเครื่องรางตีต่อเนื่องทั้ง 2 ตัวนั้น ผมจะยังคงแนะนำอยู่ มีสาเหตุมาจากว่าหากว่าถือเซนตีนา2อัน เพื่อที่จะเหลาศัตรูเนี่ยจะได้กำไรจากการตีแรง และก็เหลาศัตรูแน่นอนครับสำหรับจอกศักดิ์สิทธิ์ที่ผมจะแนะนำในวิวนี้ก็คือ Green Bird Crystal Tear ที่จะเพิ่มอัตราการ stamina และ Crimson World Bubble Tear ที่จะเปลี่ยน damage ทุกอย่างที่ไม่ใช่ damage กายภาพเนี่ยเป็นการเพิ่ม HP แทน 15 วินาที มาดูกันที่วัตถุดิบที่เราจำเป็นต้องหากันเลยดีกว่า สายคาตานะนั้นไม่จำเป็นต้องฟาร์มครับ แต่ว่าสายนอนหลับที่เป็นอีกขั้วหนึ่งเนี่ยจะเป็นต้องใช้ของชิ้นหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ ก็คือลูกดอกนอนหลับ มาฟังผม guide วิธีทำลูกดอกแบบครบถ้วนสักแป๊บหนึ่งนะครับ 10 ลูกดอกนั้นใช้กระดูกสัตว์ 3 อัน แล้วก็ดอกบัวเซนติน่า1อัน ใบ craft ของลูกดอกยานอนหลับนั้น หาได้ที่ทางซ้ายของสมรภูมิสุดเข้มข้นที่ที่ผมไปถ่ายคลิปบวกอยู่เป็นประจำ หรือว่าหน้าประตูใหญ่วิทยาลัยนั่นแหละครับเลี้ยวขวาไป ผ่านฝูงหมาป่า แล้วเราก็ซื้อจากพ่อค้าได้เลย ส่วนของ craft อย่างกระดูกสัตว์นั้น เราสามารถซื้อได้อย่างไม่จำกัด หากว่าเอาชนะบอสนักล่ากระดิ่ง ในเวลากลางคืนที่จะอยู่บริเวณ Wallmaster Sack ใกล้ๆกับปราสาทสตอมวิลนั่นแหละครับ ให้เรานำกระดิ่งนี้ไปหาหญ้าแฝด หลังจากนั้นก็เหมาร้านได้เลย ในส่วนที่ยากที่สุดนั้นก็คือ ดอกบัวเซนตีนาให้เรา warp มาที่โบสถ์ซ้ายบนของ map หิมะ เดินมาทางขวา เราจะเจอฝูงแมงกะพรุน และก็มีดอกบัวนี้ให้เก็บอยู่ เราสามารถฟาร์มแมงกะพรุนตรงนี้ได้ โดยใช้ด้วงทอง กินขาไก่เงิน แนะนำให้ใช้เวทยิงในการจัดการ หรือไม่ก็ใช้เถ้าสงคราม Thunderbolt นะครับ ฟาร์มจนกว่าจะได้จำนวนที่ท่านต้องการเลย เพียงเท่านี้คุณจะได้ลูกดอกยาสลบอย่างไม่จำกัดแล้วล่ะ หลังจากเราเตรียมอุปกรณ์ทั้งของคาตานะ และก็ทั้งของนอนหลับครบถ้วนแล้วเนี่ย เราก็มาดูแนวทางการเล่นของสาย 2 in 1 นี้กันเลยดีกว่า แนวทางการเล่นของสาย 2 in 1 คาตานะและก็นอนหลับนั้น เป็นไปได้ครับที่เราจะเล่นทั้งนอนหลับและก็เลือดออกไปพร้อมกัน แต่ผมจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่ จะแนะนำให้เล่นแบบแค่เติมหลอดผิดปกติของศัตรูแค่อันเดียวเท่านั้น จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เรานั้นเติมหลอดอันนั้นเพียงอย่างเดียวได้ไวที่สุด เลือดออกก็เล่นคาตานะไปเลย นอนหลับก็เซนติน่า2อัน หรือว่าเล่มเดียวบวกกับหน้าไม้ หากว่านำมารวมกันก็ได้อยู่ แต่ว่าจุดประสงค์ในการเล่นของเรานั้นจะไม่ชัดเจนครับ ดังนั้นผมจึงแบ่งสไตล์การเล่นของสายนี้มา 2 รูปแบบด้วยกัน สไตล์การเล่นย่อยที่ 1 หรือว่าคาตานะเลือกเล่นได้ 2 รูปแบบหลักครับ ก็คือจะถือคาตานะเล่มเดียว หรือว่าคาตานะคู่ไปเลยก็ได้ ในการต่อสู้นั้นเราจะเป็นต้องเข้าหา หรือว่า suppress ศัตรูตลอด เพื่อให้ได้ระยะทำการที่ดี ข้อได้เปรียบของอาวุธประเภทคาตานะนั้นก็คือท่าวิ่งและกดตีหนักจะออกเป็นท่าวิ่งแทง ซึ่งมีความไกลหรือว่า poke ที่สูง ใช้งานได้ดีในการวิ่งไปแทงหน้าศัตรูสักครั้ง หรือว่าใช้จับศัตรูที่กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ได้ ส่วนท่าตีหนักของคาตานะแต่ละเล่มเราก็กดใช้ในจังหวะที่จะดีกว่าการฟันธรรมดา แล้วก็ปรับท่วงท่าของเราเนี่ยให้เข้ากับการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในณตอนนั้นด้วย ส่วน skill ของคาตานะแต่ละเล่มในเกมนี้นั้นมีความดิบโหดอยู่ในตัว ใช้งานในจังหวะที่เหมาะสม และก็อย่าสแปมจนถี่เกินไปนะฮะ ในส่วนของการถือคาตานะคู่ ให้เรายังคง suppression ศัตรูไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ควบคู่ไปกับการกดตีคู่ เพื่อที่จะเอาท่า power stance มาใช้งานในการเหลาศัตรู แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าท่วงท่าการโจมตี 2 มือในเกมนี้เนี่ยจะออกค่อนข้างช้า แล้วก็สามารถถูก parry ได้ง่าย นอกจากกดตีคู่แล้วก็ผัดมากดตีมือเดียวซะบ้าง สลับมือไปมาระหว่างคาตานะในมือซ้ายแล้วก็มือขวา เพื่อที่จะใช้ skill ของแต่ละข้าง ดึงประโยชน์ของมันออกมาในระหว่างที่ต่อสู้ มาดูสายนอนหลับกันบ้างดีกว่า สไตล์การเล่นของสายหลับนั้นมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือ ถือดาบเซนติน่า2หรือว่าอันเดียวบวกกับหน้าไม้ในมือซ้าย รูปแบบการเล่นของดาบเซนติน่า2มือนั้น moveset จะออกเป็นการลำดาบคู่ มีความเร็วในการฟันที่สูง ตั้งแต่ท่าวิ่งตี 2 มือ กระโดด หรือว่าลำดาบ 2 มือ ท่าที่คุณนั้นควรจะพึงระวังในการใช้งานมากที่สุด ก็คือท่าวิ่งฟัน 2 มือ เพราะว่าจังหวะแรกจะง้างดาบไว้สักพักทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถกะจังหวะ parry ได้ แล้วก็มีโอกาสถูกสวนจนเสียชีวิตแบบผมในคลิปนี้ก็ได้ครับ ก่อนต่อสู้ ผมแนะนำให้กด skill ของตัวดาบเซนตีน่าเพื่อเอา buff นอนหลับเนี่ยมาใช้ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ หากว่า buff นั้นหายไปในตอนที่เราโดน damage จากศัตรูไม่ต้องพยายามที่จะกด skill buff ดาบนี้เรื่อยๆ กลางสนามรบให้เรากดในจังหวะที่ศัตรูนั้นอยู่ในระยะที่จะยิงหมอกหลับโดน ความดิบโหดของดาบเซนตีน่า2มือก็คือ หากว่าเราตีศัตรูไปเรื่อยๆ และเติมหลอดนอนหลับของเขาจนเต็มเมื่อไหร่เนี่ย พวกเขาจะติด stun และเราก็สามารถลำดาบ2มือใส่พวกเขา หรือว่าจะยืนเติมเลือดเลยก็ได้ การรัวดาบใส่เขาในจังหวะที่เขานอนหลับนี่แหละครับ คือความโหดของดาบเซนตีน่าผมแนะนำให้รีบวิ่งเข้าไป แล้วก็ตีให้ได้เยอะที่สุดเลย ด้วยความที่ว่าสายนี้นั้นมีค่า DEX เยอะ ดาบเซนตีน่าที่ตียับยับในจังหวะที่ศัตรูนอนหลับเนี่ยเป็นอะไรที่แรงมากๆ และทำการ burst damage ในตอนที่ศัตรูหลับเนี่ยได้ไวกว่าการถือเพียงข้างเดียว แล้วก็มีหน้าไม้เสียอีก ดาบเซนติน่า2มือเนี่ยจึงเป็นดาบต่อสู้ในระยะประชิดที่ใช้ต่อกรกับคนเนี่ยได้โหดมากๆ คราวนี้เรามาลองดูวิธีการใช้งานดาบเซนติน่าอันเดียว คู่กับหน้าไม้ในมือซ้ายเลยดีกว่า การเล่นแบบนี้ทำให้เรามีข้อได้เปรียบในเรื่องระยะ และก็จังหวะกับศัตรูมากๆ หากว่าพวกเขาอยู่ไกลนั้นแล้วก็สามารถยิงหน้าไม้ไปหาพวกเขาได้ หากพวกเขาถอยไป แล้วก็ยิงจับ low catch ได้เช่นกัน วิธีการยิงหน้าไม้ที่ดีนั้น คุณควรจะยิงในจังหวะที่ศัตรูนั้นเดินเป็นเส้นตรงมาหาเรา ไม่ควรจะยิงในจังหวะที่ศัตรูเดินเฉียง หรือว่าเดินข้างๆเลยนะ กระสุนที่ยิงไปเนี่ยก็ไม่ต้องเสียดายเลยครับ ฟาร์มใหม่ได้ ขอแค่เราใช้ในการจัดการศัตรูได้ก็พอ หากว่าศัตรูเดินห่างจากเราไม่ต้องลังเลที่จะยิงเลย เพราะว่าหากโดนกระสุนหน้าไม้นี่ไปครบเซตเนี่ยแทบจะหลับในทันทีเลยคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าเพิ่งกด reload หน้าไม้ เพราะจะทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสในการใช้ดาบมือขวาตี ค่อย reload กระสุนทีหลังก็ได้ โดยหาจังหวะ reload ในตอนที่ศัตรูนั้นตีเราไม่ถึง แล้วก็ทำ damage ไม่ได้ การใช้งานหน้าไม้ก็จะประมาณนี้นะ มาดูข้อได้เปรียบเสียเปรียบของ build นี้ในส่วนถัดไปกันเลยดีกว่า ข้อได้เปรียบของ build คาตานะนอนหลับ 2 in 1 เนี่ยก็คือรูปแบบการเล่นที่เลือกใช้ระหว่าง 2 สไตล์ไปมาได้ทำให้คุณนั้นรู้สึกสนุก และก็ไม่รู้สึกวกวนกับการเล่นสายเดียวไปตลอด วันไหนอยากเป็นนักล่าอสูรเนี่ยก็ไปถือดาบคาตานะ วันไหนอยากใช้ machine gun ยิงศัตรูแล้วก็ตีฟรีๆรัวๆเนี่ยก็ไปเล่นนอนหลับ นับเป็น build ที่ผมเสนอมา และท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้อย่างมันๆเลย ทางด้านข้อเสียของ build นี้ก็คือ เราจะยอมเสียแต้มเลเวลไปลงค่า arcane เพราะว่าในความจริงแล้ว เราไม่มีความจำเป็นต้องไปอัพค่า arcane ก็ได้ หากเราต้องการ damage ที่มากกว่านี้เนี่ยไม่ต้องลงค่านี้เลยก็ได้ครับ แต่ว่าในสายการเล่นนี้ที่ผมได้เสนอท่านผู้ชมมา จะมีการเล่นกับสถานะผิดปกติ ทั้งเลือดออกและก็นอนหลับเลย จะทำให้ arcane เนี่ยทำงานได้คุ้มอยู่ และข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของการเล่นสายนี้ก็คือ การกดโจมตีคู่นี่แหละครับ ทั้งคาตานะ2เล่ม แล้วก็เซนตีน่า2เล่ม ทั้งท่าการโจมตีแบบ 2 มือของดาบเซนตีน่าแล้วก็ท่าโจมตีหนักของดาบนากาคิบะเนี่ยเป็นท่าที่สามารถถูก parry ได้อย่างง่ายๆ และก็อาจจะเป็นจุดจบชีวิตของคนที่เล่น build นี้ก็ได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำสายดาบคาตานะและก็นอนหลับชำนาญพิศวงแบบ 2 in 1 ไปเลย ขออภัยท่านผู้ชมที่ผมไม่ได้ลงคลิปในวันศุกร์ที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมนั้นติดทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่เกี่ยว Elden Ring นี่แหละ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นรอติดตามโปรเจกต์ใหญ่นั้นด้วยล่ะ ผมจะขอบคุณมากๆเลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอาหมิงด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ bye bye